คนอวดผีพุธนี้กับเรื่องราวความทุกข์ทรมานของหญิงสาวคนนี้ที่ป่วยเป็นโรคเนื้องอกรักษาเท่าไหร่ก็ไม่หาย
เราเป็นรักเขานะ ผมว่าเพื่อนเขารอ เพื่อนเขาก็รอเราก็กลัวอย่าว่าแม่เขานะแม่ไม่สบาย
คือเพื่อนล้อลูกเขาล้อว่า
ปีศาจปีศาจมาแล้ว
เขาเลยถามว่าเข้าใจการตายทั้งเป็นหรือยัง เขาบอกว่าถึงจะเป็นก็เหมือนตายดมแต่กลิ่นเน่าเหมือนนอนกระสบ
ใช่ค่ะ
ล่าท้าผีกับแอนนาชวนชื่น
สางนางไม้ผีบังผี
ห้ามสวดนะฮะพี่แอนนาห้ามสวดครับห้ามสวดนะพี่ห้ามสวด
ไม่ได้สวดแต่บอกเขาว่าเรามาลี
พี่ แอนนานะครับยืนอยู่ตรงนั้นนะฮะเขาก็อยู่ตรงนั้นเหมือนกันครับ
ใครใครใครยืนอยู่ตัวด้วย ฮะ เฮ้ยอย่าพูดคุมเครือสิกูงง อะไรวะ
พี่
ใครขัดขากูวะ อ๋อเก้าอี้ เมื่อกี้เข้ามาไม่เห็นนี่ว่า แล้วเดินเตะแล้วยังไงอ่ะ
คนอวดผีและริวจิตสัมผัสจะพาบีมกวีและคุณผู้ชมทุกท่านไปสัมผัสกับปาฏิหาริย์แห่งการกราบไหว้ท้าวมหาพรหมจะขอพรอย่างไรให้สำเร็จผลห้ามพลาด ช่วงคลิปแบทเทิล
มาถึงช่วงนี้นะครับเป็นช่วงคลิป แบทเทิล นะครับสนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i เอาอย่างผมผมเกริ่นผมก่อนกันแล้วกัน
มามามา
ผมว่าของผมเนี่ย real จริงแล้วก็มีน้ำหนักที่สามารถจะเชื่อถือได้จริงๆเพราะว่าเป็นคลิปจากทางบ้านของเราเอง เรื่องเกี่ยวกับโค้งมรณะพลังงานบางอย่างที่ติดเข้ามา ในคลิปคลิปนี้แล้วผมว่าเป็นของจริง
ของผมนะฮะ ปกติเนี่ยเวลาเราเห็นผีเนี่ยเราเห็นยังไงฮะเราจะเห็นเป็นพลังงานถูกไหมฮะ
ถูก
เราจะเห็นเป็นกลุ่มก้อนเป็นแบบว่าลางๆบ้างเห็นแบบเอ้ยใช่หรือเปล่าไม่ใช่หรือเปล่าวันนี้นะครับผมจะให้ดูคลิปผีอันหนึ่งนะครับเห็นไปเหมือนอย่างนี้แหละครับ แต่ว่าเป็นลักษณะที่ไม่ใช่มนุษย์ครับ เจ๋งมากผมบอกเลยคลิปวันนี้เจ๋งมาก
เราได้ดูคลิป ghost car มาก็เยอะแล้ว
ครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่ขอบอกเลยว่าเป็นคลิปแบบ เกรด B เกรด C
เฮ้ย
ซึ่งมีอยู่คลิปหนึ่งขอบอกเลยว่าใช้ไม่ได้ ซึ่ง leader
เออ
เอามาโชว์เมื่อคราวก่อน
เออ
อ่าที่ผีขี่มอเตอร์ไซค์ส่งก๋วยเตี๋ยว
เออเออ
low class มาก
เดี๋ยวนะที่ขี่นะขี่มอเตอร์ไซค์ส่งก๋วยเตี๋ยว
ผีขี่มอเตอร์ไซค์ส่งก๋วยเตี๋ยว
โอ้โห
จำได้ไหมคลิปนั้น
ว่าคลิปผมเหรอ
เออ
ว่าแต่มันโอ้โหจริงมากเลยนะ
เป็นคลิปแบบเกรด Z
Low class เลยเหรอ
คลิปของหนูนี่
อ่ะเนี่ยผมแซดนี่อะไร
เกรด A อ่ะ A ไง
เอโอ้โห
แต่ A ธรรมดานะฮะ
เออ
A บวก
โอ้โ
แตกมากเลยเหรอ
A บวกเลย
ห
แต่ของผมมาแบบใหม่ยิ่งใหญ่กว่ารถ
เออเออเออ
เฮ้ย
ผมคือรถไฟ
เฮ้ย
มีชื่อว่า Ghost Train
เฮ้ยเหมือนในหนังเลยอะ
รถไฟผี
จริงเหรอ
เฮ้ยอยากดู
จริงเหรอ
อะเฮืออะเฮือ อะเฮือด้วยอ่ะถ้างั้นมาที่ผมก่อนเลยกันแล้วกัน
เอามามามา
คลิปนะฮะคลิปนี้นะคุณผู้ชมได้มาจากคุณผู้ชมทางบ้านส่งเข้ามานะฮะคุณวินัยพลเยี่ยมจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ครับ
นะครับเป็นคลิปที่ถ่ายได้ตอนที่คุณวินัยเนี่ยนะครับนั่งรถกลับบ้านนะครับจะกลับไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดบ้านเกิดของตัวเองระหว่างนี้นะครับอยู่ในรถเนี่ยก็มีการถ่ายนะฮะถ่ายจากกล้องที่มาจากโทรศัพท์มือถือนี่แหละนะครับแล้วพอรถมาอยู่ตรงสี่แยกสี่แยกหนึ่งต้องบอกว่าสี่แยกนี้เป็นสี่แยกที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก
ครับ
แล้วก็ช่วงสงกรานต์เนี่ยโอ้โหเกิดเหตุการณ์เยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นปรากฏว่ามีบางอย่างเนี่ยติดเข้ามาในคลิปคลิปนี้เป็นยังไงเนี่ยไปดูกันเลยครับ
โอ้โหมาเลยฮะ
แค่บอกจากทางบ้านเนี่ยนะฮะมันก็โอเคแล้วไง
ไหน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 
คลิปนี้ถูกถ่ายจากคุณผู้ชมทางบ้านขณะที่นั่งอยู่บนรถทัวร์เพื่อเดินทางกลับบ้านที่ต่างจังหวัดและได้ถ่ายวิดีโอไว้ตรงสี่แยกหนึ่งที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งสังเกตให้ดีนะครับนอกจากถนนหนทางที่ถ่ายไว้ได้แล้วยังมีอะไรอย่างอื่นติดมาอีกด้วย
เฮ้ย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 
นี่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 เห็นไหมฮะ
อะไรอ่ะ
เห็นป่ะเหมือนเป็นกลุ่มก้อนพลังงานเล็กๆลักษณะคล้ายๆเด็กฮะ เนี่ยเหมือนวิ่งลงมาตรงถนน จริงจริงฮะ นี่ของเราเองนะ แล้วผมเชื่อในเรื่องของการปรากฏตัวของพลังงานที่ไม่ชัดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้ผมเชื่อ คือเป็นกลุ่มพลังงานเล็กๆนะ
และสิ่งที่บันทึกไว้นั่นก็คือพลังงานโปร่งแสงที่มีลักษณะเหมือนเด็กตัวเล็กๆกำลังเดินข้ามถนนอยู่ไม่แน่ว่าพลังงานประหลาดนี้อาจจะเป็นดวงวิญญาณที่เคยประสบอุบัติเหตุอยู่บริเวณนี้นั่นเอง
อืม
โอเคนะโอเค
เห็นไหมฮะ แล้วปรากฏว่าผมได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาอีกนิดนึงฮะเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เคยมีเด็กขายพวงมาลัย โดนรถชนแล้วก็เสียชีวิตตรงจุดนี้ครับ เนี่ยฮะ โอ้โห ผม ไม่รู้จะหาคำอธิบายอะไรต้องบอกว่าเป็นงานที่ มันปราณีตจริงๆอ่ะนะฮะคลิปนี้ต้องบอกว่าคลิปเป็นคลิปที่โดนอีกคลิปหนึ่ง
อืม
ผมดูแล้วนะ
โดนใครอ่ะ
โดนผมเนี่ยแหละฮะ เพราะว่าผมเป็นคณะกรรมการกิตติมศักดิ์
เออ
ผมดูแล้วนะ
เอาคุณให้
ไม่หนีเก้าครึ่งหรือสิบเต็ม
โอ้โห
ให้หนูวิเคราะห์เลยไหม
อ่า
ครับ
คลิปนี้
วิเคราะห์ดิอ่า
ฝั่งซ้ายเป็นทุ่งนา
อ่า
อืม
มีแม่น้ำ
อ่า
ไอ้ภาพเมื่อกี้เนี้ย คือเป็ดน้ำ เดินข้ามถนน
โอ้โห คุณตักเล่นวิจารณ์คลิปของคุณป๋องที่เปรียบเสมือนปรมาจารย์ด้านผีที่สะสมประสบการณ์มากว่า ยี่สิบ ปี แต่จะหมดความน่าเชื่อถือก็วันนี้แหละครับ
เอางี้คุณวินัยฮะจงเชื่อผมมองที่ตาผมผมเป็นคณะกรรมการที่ใหญ่ที่สุดในช่วงนี้
โอเค
เก้าครึ่งถึงสิบเป็นของคุณฮะ
ทุกคนถามผมว่าเอ๊ะทำไมคลิปของตั๊กบริบูรณ์
เรนจ์
ถึงไม่เคยชนะเลยเพราะอะไรรู้ไหมครับ
เพราะอะไร
มีคนเยี่ยงนี้อยู่ครับ
อ๋อละละ เรนอยู่ที่เก้าครึ่งถึงสิบเรนจับอยู่เก้าครึ่งถึงสิบ
แค่นี้เออมานี้
เขาจะพูดอะไรก็ได้อะ
โอเคเอามาดูผมดีกว่า เอาละฮะบอกเลยครับนี่เนี่ยนะฮะคือนวัตกรรมของคลิปผี
นวัตกรรม
โอ้โห
นวัตกรรมของคลิปผี
คุณใช้คำนวัตกรรมเลยเหรอ
เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือเปล่าครับ
มันเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมเล่านิดหนึ่งปกติเราเห็นผีเนี่ยนะฮะก็จะเห็นเป็นลักษณะของพลังงานเมื่อสักครู่วันนี้เนี่ยนะครับผมจะให้ดูการถ่ายวิดีโอเนี่ยนะฮะซึ่งคุณเนี่ยจะเห็นผีลักษณะที่เหมือนกับคนเนี่ยแหละครับแต่ไม่ใช่คน นะฮะเป็นเรื่องราวผู้หญิงคนหนึ่งครับซื้อบ้านมือสองในบ้านนั้นเนี่ยนะครับก็ เขาเนี่ยได้ยินเสียงนะฮะปิดประตูบ้างเสียงครัวบ้างเสียงอะไรบ้างมีวันหนึ่งถือกล้องครับ
อืม
ถือกล้องเนี่ยนะฮะถ่ายมาคุณผู้ชมที่ดูคลิปแบทเทิลบ่อยๆเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยบ้านมือสองอีกแล้ว
อืม
ถือกล้องแล้วก็ถ่ายเดี๋ยวก็คงมีอะไรแบบแวบๆเงาๆเดี๋ยวคุณดูครับผมพูดแค่นี้เดี๋ยวคุณดูฮะ
เฮ้ยโอ้โหผมอยากดูผมอยากดู
เดี๋ยวคุณดูฮะ เดี๋ยวคุณดูเดี๋ยวคุณดู
คลิปนี้ถ่ายได้จากหญิงสาวคนหนึ่งที่ได้ซื้อบ้านมือสองไว้ และเธอก็มักจะได้ยินเสียงประหลาดอยู่บ่อยครั้ง จนเธอได้ตัดสินใจถ่ายวิดีโอพิสูจน์เพื่อให้หายข้องใจว่าที่มาของเสียงนั้นคืออะไร
ยังฮะยังฮะยังฮะอย่าเพิ่งตกใจฮะยังฮะ
เฮ้ย
ประตูปิดนะครับฟัง ผู้หญิงถือกล้องลงไปครับ บอกให้เปิดประตูครับประตูเปิดออกอ่าดูนะฮะดูครับ พอเดินเข้าไปปั๊บ
สังเกตให้ดีนะครับคุณผู้ชม ในขณะที่เธอเข้าไปในห้องใต้ดินในความมืดนั้น เธอจะพบเจออะไรหรือไม่
มืดอยู่แสงไฟเริ่มขึ้นครับ
อืม
แพนมา นี่นะฮะเปิดไฟฉายนะครับแพนมาครับ
อืม
ดูซิว่ามีอะไรอยู่ในนี้หรือเปล่า เจอคนไม่มีหัวครับ คุณดู คุณดูคนจริงๆคนคนนี่แหละแต่ไม่มีหัวคุณเห็นป่ะ ดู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 ไม่มีหัวไง
อืม
เห็นป่ะ
โอเคโอเคโอเคถ้าในมุมของผมที่เป็นคณะกรรมการกิตติมศักดิ์คุณผู้ชมเชื่อผมนี่นะฮะนะครับอยากจะบอกว่าคลิปนี้ถามว่า
เป็นไง
ตัดคำว่ากิตติมศักดิ์ออกไปได้ไหมครับ
ตื่น
จริงๆพี่ป๋องพี่ มันดูทุเรศ คณะกรรมการก็พอ
คณะกรรมการนะครับซึ่งถามว่าคลิปนี้ดูแล้วตื่นเต้นไหมตื่นเต้นและลุ้นแต่มันมีบางอย่างที่มันดูขัดแย้งนิดหน่อยและดูแล้วเนี่ยมันอาจจะเกิดจากการตกแต่งหรือว่าสร้างอาจจะเป็นคลิปหนังสั้นจากต่างประเทศนี้พี่ไม่รู้
อ่ะของคุณน่ะเก้าครึ่งของผมเท่าไหร่
เอาไป เจ็ดคะแนน เอาไปเจ็ดคะแนน
เจ็ดคะแนนเหรอ
เจ็ดคะแนนเพราะว่าถือว่าเป็นของต่างประเทศน้ำหนักความเชื่อถือมันสู้ของเราไม่ได้
เออ
คลิปเป็ดน้ำมันดีตรงไหนวะ
คุณวินัยนะฮะจากทางบ้านนะฮะถ่ายได้ส่งมานะครับ
ไม่ได้ว่าคุณวินัย
เออ
ว่าคลิป
นี่ฮะ นะครับคือถ้าบอกเป็นคลิปไทยเนี่ยผมจะให้น้ำหนักหรือว่าคะแนนเยอะหน่อยแต่ว่าคลิปต่างประเทศเนี่ย
เอาละครับท่านผู้ชม เราดูปลาหี่กันมาเยอะแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยคุณเอาคำนี้มาฆ่าเลยเหรอ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
หนูจะเปิดวิกของจริง
ของจริงเหรอ
เปิดวิกของจริง
อ๋อเหรอเหรอเหรอ เออเออเออมาได้มาได้
เราดูเฮ้ยเดี๋ยวก่อนฟังกันก่อนนิดนึงฟัง
ถ้าไม่ดีโดนนี่เลยนะ ไม่ดีโดนถาดเลยนะ
มิใช่ปัญหา
เออเออ
เราก็ดูพวกคลิป ghost car รถผีมากันก็เยอะแล้วนะครับแต่ว่าคลิปของหนูนี่คือ ghost train ก็คือรถไฟผี คลิปของหนูนะครับได้มาจากกล้องวงจรปิดระบบไฟฟ้าที่กรุงมอสโก
แค่ฟังคุณตั๊กเกริ่นเรื่องสถานที่พี่ป๋องกับคุณกฤษก็ทึ่งแล้วล่ะครับบอกได้เลยครับว่าวันนี้คุณตั๊กมีสิทธิ์ลุ้นขึ้นครองแชมป์คลิป แบทเทิล แน่นอน
คลิปอันนี้ได้มาจากที่ประเทศรัสเซียครับผม
เหรอ
ที่กรุงมอสโกเมืองหลวงของประเทศรัสเซีย ครับผมอย่ารอช้า ดูกันเลยดีกว่า
อยากดูอยากดู
เปิดเลยนะครับ
ไม่ดีนี่ซัดด้วยถาดเลยนะ
จับตาดูคลิปรถไฟผีจากสถานีรถไฟกรุงมอสโกของคุณตั๊กให้ดีนะครับ
ดูดีๆนะครับ รางรถไฟ มาแล้วครับ นี่ มาแล้วรถไฟลอยมาแล้วนะครับนี่ สังเกตคนข้างๆไม่มีใครเห็นอ่า ไม่มีคนเห็น อ่า รถไฟมาแล้วต้องขึ้นสิกลับไม่ขึ้นรถไฟกันเลย เพราะว่ามันคือรถไฟผี
Ghost Train
Ghost Train นี่ก็เดินผ่านไปเลยเฮ้ย ไม่ใช่เว้ยมา รถไฟไปแล้วนี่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  ไปแล้ว
บ้าไปเนี่ย คุณเดินไปคุณผู้ชมก็ดูเนี่ย
ให้คะแนนเลยไหม
อย่าให้คะแนนเลย ไม่จำเป็น
คุณรู้ตัว
รู้ตัวดี
คุณรู้ตัว
คุณน่ะโอ้โหแล้วด่ารถผมแบบรถผีรถผีรถก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ย ดูดิ
เฮ้ยคุณทำเพื่ออะไรวะถามจริงคุณออกไปจากช่วงนี้เลยป่ะ คุณไปเลยคุณตั๊ก
พูดจาแบบ
ผมทำกับสองคนได้ คุณทำงานดีๆดิเหงาอะไรอ่ะ
เอารถไฟผี
อาทิตย์หน้ารับรองไม่มีปลาหี่แล้ว
ของจริงนะ
อาทิตย์หน้าของจริงครับ
คุณลงโทษตัวเองด้วยการตีหัวตัวเอง
ไปเลย
โอ้โหคุณตั๊กถึงก็ยอมรับความพ่ายแพ้ด้วยการลงโทษตัวเองไม่เป็นไรครับคราวหน้าหาคลิปมาแก้มือใหม่แล้วกัน
ตายเลย
เออ
ตาย ตีเร็วมากตีเร็วมาก
อยากตาย
เออ อ่ะเชิญชวนนิดนึงฮะเชิญชวนนิดนึงมามา
เอา นะก่อนจะเชิญชวนนะฮะก็ขอบคุณคุณวินัยครับพลเยี่ยมด้วยนะฮะจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับทางด้านรถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i นะครับมอบของรางวัลให้มูลค่า ห้าพัน บาทนั่นเองครับ
เอาละฮะก็เดี๋ยวเราติดตามชมช่วงต่อไปได้เลยครับไปดูครับ